สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน วิธีโหลด Minecraft one block ในมือถือนะครับ ว่ามันโหลดยังไงบ้างนะครับ ซึ่งอันดับแรกนะครับ ก่อนโหลด Minecraft one block นะครับ อันดับแรกเลยนะ คุณจะต้องมี Minecraft ตัวแท้ก่อนนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้ Minecraft ตัวแท้นะ คุณต้องมีก่อนนะครับ ซึ่งนะครับ อันนี้ของผมผมยังไม่ได้อัปเดตเป็นหนึ่งจุด อ่า หนึ่งจุดสิบแปดนะยังเป็นหนึ่งจุดสิบเจ็ดอยู่เลยนะครับ เพราะว่าปกติผมเล่นในคอมเนาะนี่มาเล่นในมือมาสอนในมือถือนะครับ โอเคอันดับแรกครับกดเข้าไปใน Play Store ก่อนเลยนะครับผม กดไปตรงนี้ เขาก็พิมพ์ว่า One Block นะครับนะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ One Block One Block โอเค One Block ไหมครับนะครับ กดเข้าไป อ่าก็จะเห็นอันนี้นะครับนี่วัน กดตัวนี้นะครับ แล้วก็กดโหลดไปเลย อันนี้ผมโหลดไว้แล้วนะครับ อ่า ถ้ากดโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็เข้ามาตรงตรงนี้นะครับ ไอแอปที่เราโหลดนะครับ ซึ่งผมเน้นย้ำนะว่าคุณต้องมี Minecraft ตัวแท้ก่อนนะครับ Minecraft ของปลอมไม่สามารถใช้งานได้กับไอตัวนี้นะครับนะครับ ตัวแท้เท่านั้นนะครับ โอเค หมดเสร็จแล้วก็ กดเข้าไป ใช้งานกันได้เลยนะครับ กด start นะครับ อ่า เลื่อนมาด้านล่างตรงนี้ครับ One Block Survival โฆษณามาอีกแล้วนะครับนะอ่าจบ แล้วก็กดดาวน์โหลดไปเลยครับผม ซึ่งอันนี้ฟรีนะครับ ไม่เสียตังค์นะ แล้วตอนเรากด run เกมนะครับ มันก็จะเข้ามาที่หน้าไหมครับ ตัวแท้ ของเราเลยนะครับ ขอมันโหลดแป๊บนึงนะครับ โอเค นะครับอุ้ย เห็นไหมผมในหนึ่งจุดสิบเจ็ดเลยนะครับ ผมยังไม่ได้อัพ อัพโหลดเป็นของของแท้นะครับรอ ปีตัวครับผมโหลดแป๊บนึงนะ โอ้โหโหลดช้ามาก ก็ไม่ต้องครับผมว่ากดเข้าไปเลยแล้วกันนะครับอ้าว ผมกดรอก่อนเนาะ ชึบ รอมันโหลดแป๊บนึงนะครับ เป็นไงไหมครับ คือโทรศัพท์อ่านี่ครับ เห็นไหมครับนะตรงนี้ เข้าไปเลยนี่ พอมันโหลดสักครู่นะครับ โอเคนะครับ พอ map โหลดเสร็จแล้วเราก็จะได้ Minecraft one block มาแล้วนะครับ เห็นไหมเนี่ย อ่า นี่ครับ Minecraft one block ผมจะบอกวิธีก่อนนะครับว่าไอ้ Minecraft one block ไอ้ตัวเนี้ยมันไม่เหมือนกับ Minecraft one block ของอ่าใน Minecraft ในคอมนะครับ มัน คือผมบอกเลยว่าเลยนะว่า Minecraft ในคอมจะมีปรับโหมดใช่ไหมว่าจะมี อ่าชีวิตแบบเรื่อยๆหรือ ให้มีเหลือสามชีวิตหรือก็ hardcore นะครับ แต่อันนี้เป็นในอ่า Minecraft ในในมือถือ มันก็ไม่เหมือนกับ Minecraft ในคอมนะครับ แล้วก็ ไอ้ one block ไอ้ตัวเนี้ย มันไม่มีแบบแบบว่า monster มาบุกนะครับ แบบ ถ้าเป็นในคอมนะครับไอ้ Minecraft one block เนี่ย จะมีทุกรอบนะครับ นะครับ คือ monster จะมาบุก อ่า เกาะเรานะครับ ซึ่งก็ถ้าในคอมมันจะยากกว่านะ แต่ว่าถ้าในมือถือถ้าเกิดใครโหลดนะครับ ในคอมไม่เป็นนะครับ ก็มา ใช้งานในมือถือก็ได้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะ ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้นะครับ กด ย่อมาตรงข้างๆ นี่ครับ แล้วก็กดปุ๊บเอ้ยนี่เห็นไหม แค่นี้นะครับ ก็เริ่มการใช้งานในการเล่นได้แล้วนะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับ ก็คงจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กันด้วยนะครับ เพื่ออไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากช่องผมนะครับนะ ต่อคลิปนี้ ไปลากันก่อนนะครับ บ๊ายบาย